สวัสดีครับ
ครับน้องจะกลับแล้วนะครับ
น้องจะกลับแล้วเหรอ กดลิฟต์ครับ ทำไมต้องใส่แมสครับ
มี มีลูกกันเชื้อโควิด
โอ้มันมันน่ากลัวไหมอ่ะ
น่ากลัวกุ้งปุ้งไม่ฉีดฉีดฉีด
อืมมันจะทำอะไรเราโควิดอ่ะ
มาเราต้องหนี
เราต้องหนี แล้วต้องมาทำทำอะไร
ในรถเราต้องนอนไหมล่ะ
นอนสิครับได้ถึงเวลาก็ต้องนอนนี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่เอา ไม่อยากนอน
ไปครับ ไปเร็ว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  เร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วครับ หล่นนะ
มันไม่ลง
มาเดินครับนะครับ ที่เดิม เอาฝากกดติดตามช่องอะไรครับ
ช่วง BABY อั่งเปา
อ่าแล้วอะไรเอาพูดดีๆอ่าแล้ว
แล้วก็จะรักพี่ แล้วก็เพื่อกลับไปนางใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ นี่ครับ พี่เป่าขึ้นรถแล้วสวัสดีครับ